สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำโรงแรมที่พักนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองหลายๆจังหวัดนะคะ เหมาะที่จะแบบว่าพักคืนหนึ่งนอนพักนะคะ แล้วก็เดินทางต่อนะคะแล้วก็ราคาก็โอเคเลยนะคะ
มีระเบียง มีระเบียง เปิดไปด้านนอกได้
ค่ะก็จะถ่ายบรรยากาศภายในห้องมาให้ชมกันนะคะสำหรับ HOP INN จุดนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ก็ดูขนาดกระทัดรัดนะคะ ถ้าเราจองล่วงหน้านะคะ เราก็จะมีให้เลือกทั้งเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่นะคะ ขนาดห้องเนี่ยกระทัดรัดแต่เครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยถือว่ามีครบทุกอย่างแล้วก็สะอาดมากเลยค่ะ
ห้องน้ำไม่ได้เปิด น้ำ ทำน้ำอุ่น มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ช่วงนี้นะคะก็ในเรื่องของโควิดเนี่ยก็คือยังยังระบาดอยู่ในหลายพื้นที่นะคะ ก็เท่าที่สังเกตนะคะที่โรงแรมเนี่ยมีมาตรการค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ก็แนะนำให้เราสวมหน้ากากเนาะแล้วก็สำหรับแอลกอฮอล์เนี่ยมีอยู่เกือบทุกจุดเลยนะคะ ในลิฟต์ก็ยังมีนะคะ แล้วก็แนะนำให้เรายืนเว้นระยะห่างนะคะ ระบบความปลอดภัยอื่นๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ มีคีย์การ์ดนะคะ เข้าออกตึกนะคะ ก็ถ้าเป็นบุคคลภายนอกเนี่ย ถ้าจะเข้ามานี่น่าจะยากพอสมควรนะคะ ต้องเป็นผู้ที่พักในโรงแรมเท่านั้นค่ะ สิ่งที่ไม่มีนะคะก็คืออาหารการกินค่ะ เพราะว่าที่โรงแรมไม่มีห้องอาหารนะคะ แต่ว่าเนื่องจากมันอยู่ในตัวเมืองเนี่ย มันก็ง่ายที่เราจะสั่งแกร็บหรือ ไลน์แมน ก็ได้นะคะ ก็สะดวกดีค่ะ แต่โรงแรมฮ็อป อินน์บางจังหวัดนะคะ ก็จะมีเหมือนตู้แช่ข้าวให้เรานะคะ มีบริการเวฟให้เราด้วยนะคะ ก็ก็ถือว่า สะดวกมากขึ้นค่ะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับการพักแรมนอนหนึ่งคืนแล้วก็เดินทางต่อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ